หลังจากที่เราลบคำสบประมาทสำเร็จขึ้นอันดับหนึ่งเกมไม่เติม สิ่งที่ยากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับทุกคน การรักษาอันดับหนึ่งจนจบซีซั่นหรือจบฤดูกาลนั้นยากกว่า แต่ถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้เกียรติยศที่มีเพียงแค่คนเดียวในเกมเท่านั้น มันคือฉายาในเกมครับทุกคนซึ่งมันเท่มาก มีเพียงแค่คนเดียวในเซิร์ฟแบบเราเดินไปไหนเขาจะรู้นะครับว่าไอเนี่ยแหละแม่งคือโนหนึ่งของเซิร์ฟและยังได้มังกรไปขี่กันยกตี้โดยที่ไม่ต้องเติม แปดหมื่น บาท เพื่อสุ่มกาชาหามังกร มาดูครับทุกคนว่าเราจะรักษาความเป็นอันดับหนึ่งได้จนจบฤดูกาลหรือเปล่าปาร์ตี้ของเราจะได้มังกรหรือไม่ และใครในตี้เราที่จะได้เกียรติยศที่มีเพียงแค่คนเดียวในเซิร์ฟ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเชิญพิมพ์ในกิลด์แล้วนะอิง
ยังไงอะ
เปิดไปอันดับโลกแล้วมันเชิญได้เลยอะ
เชี่ย
<laughs>
อี ไปหนึ่งค่าสอง
ที่โคตรไว เอาตัวเดิมเด้อ
ผมโดนตันเล่นเลย
ขาดนะเนี่ย
ผมใบทิ้งก่อนตาย
โอเคสวย
สองสอง
สอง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้ดีแล้ว
โอ้โดนตันว่ะ ค่าสองค่าสองค่าสอง
ได้ปะไหวปะกาย
กายวิ่งหนีได้กายวิ่งหนีได้สวย
เหลือตัวเดียว ไอ้กายมีวอล์ก แอดมินวอล์ก
ผมจะวิ่งวอล์กกลับไปเล่นเหมือนกัน
แอดวินบล็อกอยู่นะ
ได้ได้เดี๋ยว พี่ใบบาบาให้ มันมาตันแล้วมันตันแล้วกายแอดแอดตันละ
ผมตันบาบา พี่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 เบิร์ดพี่เบิร์ดบาบาเลยผมไปเล่นกับแอดเองผมไปเก็บแอดให้
ได้ได้เล่นเลยหนึ่งหนึ่งเลย
โอเคแอดตายแอดตายแอดต้องไปกับผมแอดต้องไปกับผมแอดต้องไปกับผม
สวยกายกายวิ่งหนีเลยระวังปามีด
ระวังไปหากายระวัง
พี่พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยผมผมหนีให้พี่ตีฟรีไป
สวย
สวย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 
แต่กูไม่หนีอะกูกลับไปสวนหน้าไง
สวยจัด
<laughs>
อย่าง
<laughs>
<laughs> สวยจัด
เอาหมอผี
ใบสองค่าหนึ่ง
เอาเสร็จแล้ว
โอ้โหโยกจู
ตาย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 เอาแอดเอาแอด
ผมตายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทิ้งใบใครไว้ไม่รู้
บาบาเลียน
เหมือนเดิมเลยกายสับตัวตีถึงพี่เวอร์คอยจิ้ม
อ่าฮะ
แอดผมมาค่าแอดนะ
เรียบร้อยผมได้หายตัวพี่เวอร์ฮิวให้ผมทีนึง
กาย
ได้
ทีเดียวพอทีเดียวพอ เราเบอร์แหละ
สองสามที่เลยไปสามที่เลย ไปแล้วแอดมาแอดมาตายเห็นไหมไอ้สวยจัด
ผมทำแอดผมเอาแอดผมเอาแอดผมเอาแอด
สวยจัด
สวยมาก
แอดตายแอดตายแอดตาย
เฮ้ยกาย เยี่ยม
พี่เวอร์ฆ่ามัน
ไอ้กายหนีไปเดี๋ยวพี่ฮิวให้เ
ผมขอ
สวยกาย
ดี๋ยวพี่ฮิวให้ฮิวให้หนีไปฮิวให้หนีไป
พี่เวอร์ตีฟรีตีฟรีไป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 
ไม่ตีฟรีไม่ได้ตีฟรีได้ฮิวได้มีเวลาตีฟรี
ไปแล้วกายไปแล้ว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 
จะหนีไปไหนหนีไม่รอดหรอก
ไปแล้วกาย
เดี๋ยวขวานผม โอเคผมเอาไปตันแล้วเราฆ่ามัน ฮิวให้ผมนะผมจะวิ่งไป
ได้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 
เรียบร้อยตันแล้ว
ฮีแล้ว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 
ลาก่อน
เออ
<laughs>
คนเหี้ยเลยฮิวแล้ววิ่งไว
mechanic ใหม่
โอ้
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฟี้ยวอยู่นะเนี่ยระเบิดควันเมื่อกี้มันระเบิดควันเวลหนึ่งคือถ้าระเบิดควันอ่ะคนที่อยู่ในควันจะโดน
อะไร
damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเวลสามโดนขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
ฮะ
เย่ ดุเจี๊ย
ลองลอง burst กันน่าจะหายแบบปุ๊บๆเลยอ่ะ
อันนี้กายเอาเวลสามมาเหรอ
ใช่เพิ่ง up เมื่อกี้เลยตอนแรกเวลหนึ่ง
เฮ้ย
อัพเลยเหรอ <laughs> โคตรเดือด
ใบสองค่าสามใบสองค่าสาม
แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เจอหมอผีเจอกันรอบหน้าอุ้ยไกลมาก
โอ้ย
ได้อยู่ ปิดแล้วปิดแล้ว
ใบใบทิ้งไว้ด้วยสวย
สวยสวยสวยเองเอาพระปลอม
damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวลองตานี้กัน
ไม่ต้องเอาตีติดตันตีอะไรมาเลยนะจริงๆแล้วอะ passive อันนั้นนะแค่ใช้ควันอันเดียวคือสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะจบเลยนะ
ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดมี passive ก็จะเป็นเยอะกว่านี้อีกลองลอง
แต่ว่าปกติมันล้างร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ควันน่าจะล้างไม่ได้นะผมว่า
เราต้องเอา passive ตี slow มาเพราะควันมัน slow
ผมว่าเฟี้ยว
combo ใหม่ปะเนี่ย
ผมว่าเฟี้ยวผมว่าเฟี้ยวลองลองลองพระที่เราหยองเนี่ยเราจะ
ค่าหนึ่ง
burst ทันแล้วโดนระเบิดควันกูกูเข้าสู่วิถีนินจาแล้วโคฮาโคเกะ
<laughs>
แต่ถ้าแพ้กลับไปเล่นเหมือนเดิมไหม
โอเค <laughs> ผมจิ้มแล้วผมจะฟันเลยนะ
ตาหนึ่ง
ได้ได้
ไป
มา
ไปโอ้ในวงด้วยในวงก็เบิดควันละละละ
ระเบิดควันแล้ว โอ้ยหายเลยหายเลยไอ้ปลาหายเลย
โอ้โห ค่าพินค่าพินตัวสาม
โอเคโอเค
เฮ้ยแอดจะตายนะ
เอาแองก่อนแล้วแองก่อนแองจะตายแล้ว
แอดก่อนผมใบพินทิ้งไว้
ไอ้ หายเลย
อะไรอะเมื่อกี้
หายเลย
เฮ้ย
เปิดควัน
แรกกูจะตันแล้วแต่กูมาเจอ meta ใหม่
มันหายแบบมันหายเลยอ่ะ
หายเลย
เฮ้ยเราขึ้นเก้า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 ด้วยระเบิดควันดีกว่า
ได้ได้มีแค่สวิตช์หมอผีอ่ะเพราะหมอผีจะต้องเอาบิงสองรอบคือมันไม่ได้ทำให้ผมแรงขึ้นด้วยมันทำให้พวกพี่แรงขึ้นด้วย
คนแรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องมี condition แบบ
ใช่
ต้องติดกันต้องนู่นต้องนี่มันล้างไม่ได้อะเท่ากับมันโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ เอาตัวเดิมตัวเดิม
影分身の術。
ระเบิดควันแล้ว
ผู้หาย
เยี่ย
หายเลย
โอ
ไม่ฆ่าใน้ควันฆ่าในควัน
หายเลย
ฆ่าในควันดิ
ใครก็ได้ฆ่าหมดอะเอ้า
ใครก็ได้ หายเลยควัน
โอ้เข้ามาเลย
เนี่ยอยู่ในนี้ใครก็ได้เว้ย
ข้าคือลิกิ
เจอพวกกูสโมกิ
ข้าคือแท้ ลิกิมังกรนะ
แล้วมันเดินช้าและแถมตีกายไม่โดนด้วยนะติดมิด
เรา
ใช่ถ้าอยู่ในควันทำให้มันเดินช้าลงด้วย
มายืนสามคนในในหมอกนี่คือแบบ work จัด
ไอ
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ย
meta ใหม่ระเบิดควัน
ไอ้เหี้ย โอเคนะถ้าเราเจอตัวตีใกล้เราก็ควันแล้วยืนแม่งในนั้นเลยไม่ต้องตีเราในนั้น
ใช่
โคตรโกง
โกงจริง
แรงแบบไอ้
โคตร broken หน่อย
ใบสามค่าหนึ่งกายต้องเปลี่ยนนะ
โอเคอันนี้ถ้าเจอหมอผีเราใช้ระเบิดควันไม่ได้เพราะเขาบิงไปกลับได้มาแล้วจ้า ตายละ สับสองสยองเกี้ยว
เล็กอาเทนา
สยองเลย
เห็น damage ที่ออกแล้วแม่งแบบไอ้
โอเคให้มันได้รับรู้ถึงระเบิดควัน มันออกควันไวมากแต่ก็ตายละ
โอ้
ไม่เป็นไร บาทเอ้ยเนี่ย
เฮ้ยมาเล่น
อุ๊ย
อยู่ในควันน่ะ
ในควันกูเหรอขอบใจว่ะ
เออ
ยอดตายแน่นอนเงี้ย
ไหว
สวยเวอร์
นี่เนี่ย
เราเคยด่าควันแม่งปัญญาอ่อนตอนนี้แม่งแบบของจริงว่ะ
<laughs> โคตรฮาควัน
แล้วผมว่านะแบบเยอะแบบคนแม่งแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าตีควันแรงอ่ะจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าทุก skill ของแอดที่ up level มาแอคพวก skill active อะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ควันอะพอ up แม่งเห็นผลทีละขั้นละสิบเปอร์เซ็นต์พี่เบิร์ด
แล้วถ้าเราสามคนเราตี slow มามันแรงกว่านี้กันนะตี slow สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่เพราะว่าอ่าถูกถูกเพราะควันมัน slow
ใช่เออ
พวกมึงรู้จักนินจาหมู่บ้านโคโนฮะหรือเปล่า
เราเรียกวันกันหมดเลย ลุยกาย
มาแล้ว
รับล้าวปั๊บล้าว
โอ้โหเฮ้ระเบิดควัน
วันควัน
เฮ้ยมันหนีเข้า
เฮีย
มันตาย
ห้องน้ำหนีเข้า
มันหนี
แล้วไอ้เหี้ย
มันหนี
เฮ้ยมันกลับมาในควัน
แปะถึง
ใบ
แล้วควันแม่งอยู่
แปะถึง
ได้แล้ว
ควันแม่งอยู่โคตรนานแปดวิไม่น่าเฮียจัด
ตาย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 เอาเอาบาทเอาบาท
ไปให้แอะไอ้บาทเดี๋ยวได้ป่ะบาทก่อน
บาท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  เย็บ
โซโลคิว
สวย
โอ้ย
อีกสองตาหมื่นหนึ่ง
เก้าเก้าหกว่ะ โอ้ยเลขสวยจัดเลยเป็นพี่พี่อยู่แล้วนะเก้าเก้าหก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อ้าวก็รอดูที่สองไง
อืม
พอที่สองเก้าพันปุ๊บเอ้ยเอ้ย
พี่ไม่เคยฟังนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเหรอ
เอาเลย
เออกระต่ายกับเต่าจริงไอ้
เฮ้ยผมไม่อยากเป็นกระต่ายนะ
ขอเป็นกระต่ายที่ไม่ประมาทดีกว่า อืม หน่อยตัวไหว ขุดโชว์เลยพี่เบอร์
นี่เฮียรออะไรล่ะพูดออกมาน้อง
แค่เนสีขาว เนสีขาว เบียคุยะเวอร์ เฮ้ย
สามแต้ม
คุยเลขสวยจัด
อีกสามแต้ม เอ็ม อาร์ เราจะตันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เป็นอันดับหนึ่ง
แล้วบาบาเลสุลต่านนี่ยังไม่เคยโดนระเบิดควันเรา
ให้มันลิ้มลองหน่อยให้มันลิ้มลองหน่อยดิ
ไปสามห้าหนึ่งนะ
โอเคโอเค
อุ้ยโหยิงไปก่อนอุ้ยยิงไปก่อนยิงไปก่อน
อุ้ยชอบเลยชอบเลยกูชอบเลย มาควันแล้วมาควันแล้ว
โอ้ ย
เรียบร้อยหายเอาธนูต่อธนู
หายสัตว์ระเบิดควัน
สามสามสาม
ต่อ
โคโนฮะน้องโอ้โหโคโนฮะ
หล่นหมดไอ้หายยังไวละลายเป็นน้ำ
หมดหมู่บ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมลืมเข้าคันว่ะ
สุลต่านสุลต่านสุซานโอสุซานโอร่างสิงโต
เอากูมาฆ่าแท้
นี่มันเกะนินนะ
ไอ้เก้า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  ไงต่อ
ถ่ายรูปก่อนกายถ่ายรูปก่อนแอปก่อน
แอคก่อน <laughs> อ่ะเราลองกดอีกตาหนึ่งจะได้รู้ว่าพอ เอ็ม เอ็ม อาร์ ตันแล้วเป็นไงเอาแอดหายตัวเอาเมดเอาเมดแล้วเดี๋ยวค่อยเบ็ดเป้า
พอคิว
เมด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 โอ้
ไม่ได้
วิ่งออกเลยว่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ปะโอ้ผมโดนนานผมโดนหนักจัด
ได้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 เป็นให้
เป่าเป่าเป่าตีเรือกันก่อนพี่เบอร์
แอดแอดจะตายพี่เบิร์ดแอดจะตายแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
แอดเหลือหนึ่ง เมดเมดเหลือหนึ่ง
โอเคผมจ่ายได้สุดยอดแล้วก่อนตาย
โอ้ขังเง็กไกหงิด
โอ้ครั้งนี้ไกลหงิด
อยู่บนเพิง
พิวงะเวอร์ชแนล
อยู่เงาฉันแล้ว
เฮียโดน
บนเพิง
อยู่เงาจะตาย
เฮ้ย
โอ้ยอ่าไม่มีอะไรเพิ่ม
โอเคแต้มไม่ขึ้นโอเคแต่ถ้าแพ้น่าจะตกเลย
โอ้
ไม่ไม่เจอเจอเจอตี้น้อยเปล่าอีกที
อื
อื
ม
ม
อืมพี่รู้ไหม
จริงๆมันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์สองตามมึงเคยแต้มไม่เพิ่มสองตาติดเหรอ
โอ้ย
อ่าอีกอีก
ตาท้าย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 
อ่าอีกรอบอีกรอบก็ได้อีกรอบอ่าอ่าถึงแล้ว
ตาท้าย
รายงานได้รายงานได้
เรียบร้อยแอดเตรียมหายวูบ นี่รอบนี้แอดยินนานจังวะ
ไม่ damage ผมหาย
โอเค
บายค่าหนึ่งค่าหนึ่งได้ปะเฮ้ย
อุ้ยมันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอกมันอยู่ในหมอกเอา
สองสองสอง
กูว่าเอา
สามนี่แหละ
สวย
ตัวสามก่อนนะเอาตัวสามก่อนโดนกูไอ้เหี้ยหาย
เฮียแม่งยืนเล่นในหมอก
โอเคไม่ขึ้นจริงไม่ขึ้นจริงโอเคแต้มไม่ขึ้นจริงเย
โฉย้
โอเคจบที่เท่านี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มแต่เราแซงอันดับคนอื่นแบบ สี่พัน แต้มเลยนะถ้าเขาตามมาในวันสุดท้ายไม่รู้ระบบจะคิดยังไงอะไม่รู้ว่ามันจะคิดถึงก่อนหรือว่า win rate หรือว่าอะไรวะต้อง
มีตี้เดียวเท่านั้นที่ตามมึงได้
ต้องรอดูวันสุดท้ายอีกสี่วัน re-season เจอกันทุกคน มังกรของตี้อันดับหนึ่งครับทุกคนมังกรรูนโคตรเท่และไม่ใช่แค่มังกรนะทุกคนฉายา Gladiator มันจะไม่ได้เป็นเทคโง่ๆเหมือนแบบฉายาทั่วไปที่อยู่บนหัวผมนะประธานรุ่นอังสุนานิวเลยโคตรเท่ครับทุกคนแต่ของผมยังไม่รับนะฮึบ นี่ของผมมังกรเกาะรูนเหมือนเพื่อนๆและฉายานักสู้สังเวียนสูงศักดิ์เรียบร้อยฮะรับแล้วมังกรเกาะรูนสิ่งมีชีวิตนี้ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายและความเจ้าเล่ห์ซึ่งหายากมากเฉพาะผู้ที่มีความกล้าหาญสติปัญญาและโชคเท่านั้นจึงสามารถฝึกให้เชื่องได้ก็คือผู้เล่นที่เป็น top สิบเท่านั้นนะครับถึงจะฝึกมันให้เชื่องได้
อ่ายศทหารนะอุ้ย
โอ้โหโคตรเท่ส
เฮ้ย
เฮ้ยเท่จังอ่ะ
ัสสีแดงด้วยไอ้เหี้ยเด่น
Glorious Gladiator เท
เฮีย
จัดจัด
่
เหี้ยเท่จริง
เท่จัดอ่ะ
เหี้ยกูดูก่ำไปเลยว่ะเหี้ยของกูดูก่ำไปเลยว่ะ
เออ
โคตรโคตรแอค
กูโคตรกากเลย
คือไม่รู้นะว่าระบบมันจัดยังไงฮะที่เราเป็นแบบอันดับหนึ่งทั้งทุกคนเพราะว่า Gladiator เนี่ยจะเป็นอันดับสองถึงสิบใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
อ่าแต่ Glorious Gladiator เนี่ยจะเป็นแค่อันดับหนึ่งคนเดียวแต่เราร่วมแรงร่วมใจมาแต่ระบบแม่งให้กูคนเดียวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
โคตรสวยอ่ะ
เท่จริง นี่
<laughs>
มังกรของตี้อันดับหนึ่งทุกคนไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเป็นหมื่นเป็นแสนพอผ่านแล้วมังกรก็สามารถบินไปไหนก็ได้นะครับทุกคนถึงแม้จะรู้สึกกับเพื่อนร่วมทีมที่สู้ด้วยกันมากินข้าวหม้อเดียวกันแต่ว่า Glorious Gladiator เนี่ยแม่งมีแค่คนเดียวในเกมเท่านั้นเว้ยทุกคนก็คืออันดับหนึ่งของฤดูกาลนั้น
<laughs>
ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณอิงขอบคุณพี่เวิร์นะครับแต่ว่าเกมมันเลือกผม ขอบคุณแล้วในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จนะครับกับการเป็น Gladiator รักษาการเป็นปาร์ตี้อันดับหนึ่งได้จนจบฤดูกาลจบซีซั่นรักษาแชมป์สำเร็จอันดับหนึ่งของแชชาริกันซูซาโน ขอใจขอใจทุกคน นี่คือพลังของปาร์ตี้อันดับหนึ่ง